สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยใช่ไหมคะ ร้อนๆอย่างนี้ปกติพวกเราไปเที่ยวไหนกันคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูสมูทตี้มะม่วงสตรอเบอรี่นะคะ ก็จะมีมะม่วงสตรอเบอรี่แล้วก็โยเกิร์ตนะคะ มะม่วงกับสตรอเบอรี่เนี่ยเป็นผลไม้นะคะ ก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยป้องกันโรคมะเร็ง แล้วก็ยังมีวิตามิน แล้วก็เกลือแร่อีกหลายชนิด สำหรับโยเกิร์ตเนี่ยก็จะมีแคลเซียมสูงมากช่วยบำรุงกระดูกใช่ไหมคะ คนที่มีปัญหาว่าทานนมแล้วท้องอืดหรือนะคะ ก็ทานโยเกิร์ตแทนได้ด้วยนะคะ อีกอย่างโยเกิร์ตเนี่ยช่วยระบบขับถ่ายผลไม้และโยเกิร์ตช่วยทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นนะคะ จุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสที่อยู่ในโยเกิร์ตนะคะ จะช่วยกำจัดเชื้อโรคนะคะ โดยเฉพาะเชื้อราในช่องคลอดนะคะ แนะนำเลยค่ะสำหรับผู้หญิงนะคะ เราได้ทานทุกวันนะคะ จะทำให้ช่องคลอดเราสะอาดค่ะ อันนี้เรามาเริ่มทำเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำเมนูสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ปั่นกับโยเกิร์ตนะคะ สตรอเบอรี่ประมาณ 6 ลูกนะคะ 2 3 4 5 นะคะ สตรอเบอรี่ประมาณ 6 ลูกนะคะ ต่อโยเกิร์ตนะคะ ครึ่งถ้วยนะคะ ครึ่งถ้วยก็ประมาณ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใช้น้ำเย็นประมาณ 100 ซีซีนะคะ จะทำให้ปั่นง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้สตรอเบอรี่บ้านเราเนี่ยจะเปรี้ยวใช่ไหมคะ ก็เราก็ใช้น้ำผึ้ง น้ำผึ้งเนี่ยเป็นยาปฏิชีวนะอ่อนๆนะคะ จะช่วยฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยนะคะ ประโยชน์ของน้ำผึ้งมีมากทีเดียวค่ะ แล้วก็ช่วยเพิ่มความหวานนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาปั่นดูนะคะ อันนี้เป็นเมนูแรกนะคะ สมูทตี้สตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่สมูทตี้นะคะ เรียบร้อยเป็นหนึ่งเมนูนะคะ เมนูสมูทตี้มะม่วงเราใช้มะม่วงประมาณครึ่งลูกต่อโยเกิร์ตครึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็น้ำอีก100 ซีซีจะทำให้เราปั่นง่ายขึ้น สมูทตี้มะม่วงค่ะ และเมนูที่ 3 สมูทตี้สตรอเบอรี่มะม่วงค่ะ เราใช้สตรอเบอรี่ 6 ลูก มะม่วงครึ่งลูก แล้วก็โยเกิร์ตรสธรรมชาติ 1 ถ้วยนะคะ แล้วก็เอาน้ำเย็นอีกประมาณ100 ซีซีนะคะ อันนี้เราจะไม่ใช้น้ำผึ้งค่ะ เพราะว่ามะม่วงเราค่อนข้างจะหวานแล้ว เรากลัวว่ามันจะทำให้หวานมากเกินไปนะคะ เรียบร้อยค่ะ สมูทตี้สตรอเบอรี่มะม่วง สมูทตี้มะม่วง และสมูทตี้สตรอเบอรี่ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นไงบ้าง เริ่มจากสมูทตี้สตรอเบอรี่นะคะ หอมสตรอเบอรี่มากเลยค่ะ แต่การที่ ใช้น้ำผึ้งแค่ช้อนเดียวเนี่ย มันทำให้หวานนิดเดียวจะออกเปรี้ยวเยอะหน่อย ถ้าคนที่ ไม่ชอบเปรี้ยวนะคะ ก็อาจจะต้องเติม น้ำผึ้งสัก2ช้อนชานะคะ รสชาติก็กำลังดีแต่พี่แมวชอบแล้วค่ะ สำหรับพี่แมวเนี่ยหวานขนาดนี้เปรี้ยวขนาดนี้กำลังดีค่ะ หอมดีค่ะ รสชาติดีมากค่ะ ทานแล้วสดชื่นนะคะ เมนูที่2 สมูทตี้มะม่วงนะคะ มะม่วงนี่จะ ข้นๆนะคะ ทั้งๆที่ใส่น้ำ100 ซีซีเท่ากันนะคะ กลิ่นมะม่วงหอมชื่นใจแล้วค่ะ สำหรับอากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะ ได้กลิ่นมะม่วง ความหวานของมะม่วง แล้วก็ความเย็น ของสมูทตี้โยเกิร์ตนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่ามันนุ่มนวล นัวๆนะคะ ชื่นใจมากเลยค่ะ หอมมะม่วงนะคะ และเมนูสุดท้ายนะคะ สมูทตี้มะม่วงสตรอเบอรี่จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาชิมกันเลยค่ะ รสชาติมะม่วง สตรอเบอรี่ แล้วก็โยเกิร์ต มันทำให้กลิ่นของมะม่วงเนี่ย ลดลง กลิ่นของสตรอเบอรี่ลดลงนะคะ รสชาติก็ มันจะเป็นกลางๆนัวๆไปเลยค่ะ มันก็ทานเหมือนผลไม้รวมอะค่ะ มันไม่มีอะไรเด่น เมนูสมูทตี้มะม่วงสตรอเบอรี่เนี่ยสำหรับพี่แมว พี่แมวไม่ค่อยถูกใจค่ะ พี่แมวจะถูกใจเมนูที่แยกสตรอเบอรี่สมูทตี้สตรอเบอรี่ก็สมูทตี้สตรอเบอรี่ไปเลย สมูทตี้มะม่วงก็สมูทตี้มะม่วงไปเลย เพราะจะได้กลิ่นของสตรอเบอรี่เนี่ย กลิ่นของผลไม้ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่หรือมะม่วงเนี่ย มันโดดและมันชัด แล้วทำให้เราได้สัมผัสกลิ่น มันเหมือนเป็นอโรมาชนิดหนึ่ง มันทำให้เรารู้สึกว่าทานแล้วเราผ่อนคลายมากกว่านะคะ แนะนำสำหรับพี่แมวนะคะ พี่แมวจะชอบแยกเลยค่ะ ไม่มาปั่นรวมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยจากไวรัสโควิด-19 ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ